ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ กับพริก ใส่พริกสดซอยนะครับ เราจะบ่ตำใส่นะครับ ใส่ลงไปเลยครับมื้อนี้เราจะมาแกง ปลากระป๋องใส่เส้นร่อนนะครับ หรือวุ้นเส้นนั่นล่ะ ใส่ปลากระป๋องลงไปอีกครับสองป๋องครับ ใส่ลงไปเลยครับล้างป๋องจักหน่อย นะมันจะแซ่บอยู่ครับ แซ่บๆจวดๆ มื้อนี้นะครับแกงปลากระป๋องนะครับใส่วุ้นเส้น หม้อเดือดๆแล้วใส่เส้นลงไปเลยครับ เส้นร่อนหรือวุ้นเส้นนี่แหละ ที่ ถ้าภาษาบ้านเราก็เอิ้นว่าเส้นร่อนน่ะเนาะครับเนาะบ่รู้จักดอกวุ้นเส้นแต่เก่า ใส่ปลากระป๋องนะครับ หอมลงไปครับต้นหอม ใส่ต้นหอมกับผักอีตู่เอาใส่ลงไปพร้อมกันเลยครับ จังแล้วทีเดียวเลยเนาะ โอ้คนซ้ายคนขวา คนขวาคนซ้าย โอ้เป็นตาแซ่บบ่ครับพี่น้อง